มาชมเกมการแข่งขัน ส่วนธนพลนาตาแสงนะครับกองกลางของแล้วก็โดนพะเยาดึงตัวกลับมาเหมือนกันนะครับ เป่านกหวีดเริ่มเล่นทำการแข่งขันนะครับ ปัดเข้ามาติดพิเชษพิเชษยังเคลียร์ไปไม่พ้นติดธนพล เชียงใหม่ตัดบอลมาได้ชัดชัยเปิดเปลี่ยนทางขวามาให้กับฟานซิสนะครับ ฟานซิสจะทันไหมลูกนี้ยังทันนะครับ เอาบอลลงได้สวย แล้วก็มีเพื่อนเติมไปยังไม่ให้นะครับเลี้ยงแหวกเข้ากลางมาจ่ายให้กับชัดชัยนะครับลูกนี้
โอ้ลูกนี้เปิดได้สวยนะครับ
โอ้โหมาถึงโอ
โอ้
้
มาลูกนี้
ยิงข้ามคานออกไปนะครับอุสมาน อุสมานลูกนี้ตัดเข้าให้ฟานซิสฟานซิสแหวกโอ้
โอ้ไม่ฮะลูกนี้กรรม
เป็น
ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ
เป็นลูกฟรีคิกนะครับแต่ฟานซิสบอกว่าเขา
เป็นนอก กรอบเขตโทษ
เขาโดนในกรอบเขตโทษนะครับสำหรับฟานซิสนะครับ ยืนแล้วครับลูกนี้ผู้ตัดสินให้สัญญาณ ยิงไปโอ้โห ปัดออกมาได้นะครับโอ้โห ยังไงตามเจนวิทย์
เซฟได้อย่างสวยงามครับลูกนี้ผู้รักษาประตูพะเยา
ซับอยู่สิทธิพงศ์
เอฟซี
ยังอยู่ บอลยังขลุกขลิกอยู่นะครับสิทธิพงศ์ซัดด้วยซ้ายโอ้ ลูกนี้ยังมาเข้าทางของเชียงใหม่เชียงใหม่โหมบุกต่อนะครับ เขาอนุชา
โอ้โหลูกนี้
บอลยังมาเข้าทางที่ฟานซิสนะครับลูกนี้ฟานซิสยังไงรอเพื่อนเติม อุสมานเติมเข้าไปมีสิทธิพงศ์ยืนกลางเรียกไว้ล็อกเข้าซ้ายเปิดเข้ามา
ลูกนี้
โอ้โห
โอ้โอ้ แม่
ไม่เข้าครับอานนท์บุปผาบุนเด้ยังเซฟไว้ได้ยังยืนถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับบายงอนบุนเด้นะครับ พิเชษหากองแก้วเปลี่ยนมาทางขวาให้กับเจนวิทย์บุญสุวรรณ เจนวิทย์บุญสุวรรณเติมขึ้นมาแล้วครับเกมถนัดของเขามาที่อานนท์บุปผาเปลี่ยนไปทางซ้ายให้กับอุสมานนะครับ โอ้โหทำเกมได้สวยครับลูกนี้ อุสมานล็อกเข้าขวาแล้วลูกนี้ง้างเท้าปั่นโอ้โห ยังข้ามคานออกไปยังไม่ได้ลุ้นนะครับมาสองประตูต่อหนึ่งโดยการเหมาของสลันศรีเดชนะครับอดีตเด็กเก่าของเชียงใหม่ยิงช่วยให้ลูกนี้ครับฟานซิส
ลูกนี้ดูจังหวะนี้ครับ
โอ้โห จังหวะนี้ยังไม่ได้นะครับฟานซิส วัชรากรโอ้ ลูกนี้ครับ
โอ้ลูกนี้
โอ้วัชรากรไก่อิน
ผู้ตัดสินว่ายังไงครับรู้
ลูกนี้ครับ
น่าจะได้ใบเหลืองเป็นอย่างน้อย
โอ้โห น่า น่าจะเสียใบเหลืองนะครับจากจังหวะที่ตัวเองลื่นนะครับ
ไม่น่านะครับลูกนี้
อ๋อไม่ใช่วัชรกรครับเป็นประเวศหอเจริญนะครับ
ผู้ตัดสินก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเองนะครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยครับลูกนี้เป็นการลื่นเองมันก็เอามือไป เกี่ยวบอลเลยนะครับนึกว่าจะได้ฟาวล์นะครับแต่ตัวเองกลับถูกใบเหลืองใบแรกนะครับสำหรับประเวศหอเจริญนะครับ
หลังจากเจ้าตัว
แล้ว แล้วยัง
ทำไปแล้วก็คงรู้แล้วครับว่าโดนแน่ๆนะครับ
เรายังรู้ตัวเองด้วยนะครับว่าโดนเหลืองไปแล้วนะครับสำหรับประเวศหอเจริญมาที่ฟรานซิส ฟรานซิสเปิดเข้ากลางมาลูกนี้ชัดชัยโอ้โห
บังบอล
เอาแล้วคืนโอ้ไม่ขาดดีครับพยุงศักดิ์นรัตน์ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้มาอยู่ที่เจนวิทย์อีกครั้ง เจนวิทย์ไหลไปทางขวาให้อานนท์ อานนท์ลูกนี้สับขาหลอกแล้วจะไปนะครับแต่ไม่ได้นะครับโดนผู้เล่นของพะเยามาปิดไว้ก่อนแล้วนะครับ โอ้โห ทำชิงหนึ่งสองได้สวยนะครับ แต่ลูกนี้ผู้ตัดสิน
ลูกนี้โดนอุสมานตัดไปได้โอ้ให้ฟัง
โอ้โหฟรานซิสลูกนี้ยังไงครับหลอกยิงเลย
โอ้ แม่
โอ้
ฟรานซิสตัดสินใจยิงครับลูกนี้
เชียงใหม่สิทธิพงศ์กลาพึกตัดบอลไปได้โอ้โหผู้ตัดสินเห็นแล้วนะครับไม่ได้เปรียบการเล่นของเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ สิทธิพงศ์เอาลูกมาเล่นเร็วนะครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปลูกอยู่ที่อุสมาน อุสมานเลี้ยงจี้เข้าไปให้ฟรานซิสฟรานซิสไหลคืนเข้ากลางมาให้กับ พิเชษมาให้ฉัตรชัยฉัตรชัยเงยหน้ามองแล้วโอ้โห super save สุดสวยแล้วครับลูกนี้ยังไม่ออกนะครับมาอยู่ที่อุสมานอีกครั้งนะครับ อุสมานเปิดมา
เกือบไปแล้วครับลูกนี้สำหรับพะเยา เอฟ ซี
โอ้โหพะเยายังเคลียร์บอลไม่ขาดนะครับ มาอยู่ที่เชียงใหม่ เอฟ ซี อีกครั้งโอ้ ลูกนี้ครับสิทธิพงศ์ถูก หมายเลขสิบของพะเยานะครับ โอซีนะครับทำฟาวไปโอ้โหสำหรับลูกเมื่อกี้แล้วนะครับฉัตรชัยนาวิจิตรยิงได้สวยนะครับแต่ทั้งคนยิงคนเซฟก็สวยพอๆกันนะครับ
โอ้ ยังยังไม่สามารถผ่านไปทาง
ไปได้นะครับ
เบอร์เด้ได้นะครับผู้รักษาประตู
มาชมเกมกันต่อนะครับของเชียงใหม่
พะเยา ลูกนี้ยังไงครับ
ยังลูกยังอยู่ ที่ฉัตรชัยฉัตรชัยชิปเข้ามากลางเอาแล้วมัน้โอ้โห
โอ แม่ลูกนี้
พลาดไปได้ยังไง
จังหวะค่อนข้างถือว่า
โอ้โห เจ้าตัว เจ้าตัวถึงกับเสียดายเลยครับตูเล่อุสมานไม่มีใครแล้วครับเหลือประตูกับตาข่ายเท่านั้นนะครับ ตูเล่เปิดยาวมาให้แม่นด้วยนะครับให้กับสิทธิพงศ์ โอ้โหเกมเริ่มเปิดแล้วครับคุณโนครับ
แลกกันแล้วครับคิด
ให้ชัดชัยโอ้โห
โอ้
เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห
แม่
ตาแหลมมากครับชัดชัยหน้าวิจิตรครับลูกนี้เจ้าหนุ่ม
จนได้ครับลูกนี้
โอ้โห จนได้ครับโปกเลยครับโอ้โห อาคมมากครับสำหรับเขาเงยหน้ามองเพื่อนแล้วก็ลัก เงยหน้ามองประตูนะครับแล้วยิงเลยนะครับเจ้าหนุ่มฉัตรชัยหน้าวิจิตรนะครับ
ตัวเด้ก็ไม่
นะครับ สำหรับเจ้าประเวศหอเจริญ วิทยาทุ่มมาเข้ากลาง
ลูกนี้
เชียงใหม่ตัดฟาวไว้อานนท์บุภานะครับตัดฟาวธนพลนาตาแสงไปนะครับ ธนพลเปิดมาทางฝั่งซ้ายนะครับแต่ไม่ดีครับติดเจนวิทย์บุญสุวรรณเติมเกมมาแล้วลูกนี้ เจนวิทย์บุญสุวรรณเงยเลาะมาหน้ามองเพื่อนอยู่อานนท์บุภาเติมฟานซิสเติมโอ้โห
โอ้ แม่ฟรานซิสพยายาม
ยังไม่ ยังไม่ได้นะครับสำหรับเขานะครับสำหรับฟานซิสนะครับ โอ้โหเพื่อนครบสองนาทีแล้ว
มาดูจังหวะ น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของในครึ่งเวลาแรกนะครับตรงนี้ โยนเข้าไป
สุเรศเปิดไปโอ้โห
โอ้แม่
เสียฟาวอีกแล้วนะครับสำหรับอานนท์บุปผานะครับคิดเตียนเหยาบ่นบ่นอานนท์นะครับ
พี่เจอยากก็มาบนเลยครับ
มาบ่นเจ้าอานนท์บุปผาหน่อยนะครับ แต่ผู้ตัดสินลูกนี้ครับเป่าหมดเวลานะครับจบเกมครึ่งแรกเชียงใหม่
อ่า
เอฟ ซี นำพะเยา เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากฉัตรชัยนาควิจิตรนะครับ
เดี๋ยวมาชมในเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับว่าทางโค้ชปอนของทางฝั่งพะเยา เอฟ ซี จะแก้เกมยังไงหลังจากโดนเชียงใหม่ เอฟ ซี นำไป หนึ่งประตู
ไหลให้กับอานนท์บุภามาที่ ตูเล่อุสมาน ตูเล่ลูกนี้กระชากให้กับอานนท์อานนท์ลูกนี้ยังไงตัดเข้ากลางเข้ามาให้กับ ชัดชัยชัดชัยเห็นพิเชษเติมมาให้ฟานซิสฟานซิสไหลทางขวา ให้เจนวิทย์เจนวิทย์เงยหน้ามองเพื่อนเปิดบอลเข้ามานะครับ ลูกนี้ยังไงพักอกให้โอ้ ชัดชัยนาควิจิตรเตะพลาดไปนะครับลูกนี้ โอ้โหไม่ถึงห้านาทีแรกนะครับเกม
เสียจังหวะไปนิดเดียวครับลูกเมื่อสักครู่นี้
ครับเกมเริ่มเปิดแล้วนะครับ พะเยาบุกมาทางกลับซ้าย ไหลเข้ากลางให้กับ วัชรกรโดนสกัดออกไปนะครับกรกฎโชติวัฒนะแล้วบอลผู้ตัดสินเห็นว่าเป็นลูกฉลับนะครับ จังหวะสุดท้ายไปโดนวัชรกรไกลถิ่นนะครับทำให้ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของเชียงใหม่ เอฟ ซี กฤษดาอุ่นอินตานะครับหมายเลขสี่สิบเพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปในครึ่งเวลาหลังยังความสดยังอยู่นะครับ ลูกอยู่ที่ชัดชัยนาควิจิตรเปลี่ยนมาทางขวาโอ้โหแรงไปนะครับจะให้กับตูเล่อุสมาน เปลี่ยนไปทางซ้ายนะครับ แล้วพีพันธ์มาอยู่ที่ เวท โดนเจนวิทย์หลอกนะครับแต่อ้ามตัวไป ลูกนี้ฟานซิสยังไงครับ
โอ้ลูกนี้ทำจังหวะได้สวยครับฟรานซิส
ฟานซิสหลุดไปแล้วลูกนี้หนึ่งต่อหนึ่งประตูไม่เข้านะครับยังอยู่ไม่เข้าอีกโอ้โห
โอ้จังหวะนี้แม่
ตูเล่อุสมานล็อกเข้าซ้ายยิงโอ้โห ไม่เข้าอีกแล้วนะครับบาโยงอนบุนเด้นะครับเซฟไว้ได้นะครับลูกนี้ โอ้โหฟานซิสหนึ่งมาดูกันต่อบุกของตูเล่อุสมานไหลเข้ากลางให้ฟานซิสกระดกมายังอยู่ที่กรรมการให้เล่นต่อไปนะครับโอ้โห จังหวะที่แฮนด์บอลผู้ตัดสินเห็นการได้เปรียบของเชียงใหม่บุกขึ้นมาอีกครั้ง บอลอยู่ที่เจนวิทย์บุญสุวรรณ ไหลให้ฟานซิสอีกครั้งฟานซิสไหลให้ชัดชัยนาวิจิตรชัดชัยนาวิจิตรจ่ายคืนหลังมาให้กับ บอลอยู่ที่ฉัตรชัยเหงืองเท้าลูกนี้โอ้โห
ผู้ตัดสิน
ลูกเสียฟรีคิกอีกแล้วครับ
ให้เป็น ลูกฟรีคิกครับลูกนี้
ยี่สิบห้าหลาหน้ากรอบเขตประตูของพะเยา เอฟ ซี เลยนะครับลูกนี้ครับดูครับเจ้า
ลองมาดู จังหวะนี้ครับว่าจะยังไง
อานนท์บุปผาถึงขั้นไปสอนฟานซิสเลยนะครับว่าต้องยิงอย่างนี้นี่ชิปสี่ชิปนี่ โอ้โหน่าเสียดายจริงนะครับสำหรับฟานซิสนะครับเกมเปิดไม่ถึงห้าทีแล้วเชียงใหม่บุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ลูกนี้คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าหนุ่มฉัตรชัยนาควิจิตรนะครับ
เรียกว่าเป็นระยะทำการเลยครับลูก
อยู่ ใช่ครับผู้ตัดสินให้เสียงสัญญาณแล้วถอยออกมาสามเก้าแล้วมายืนจังค่าอย่างโรนัลโดนะครับ
ระยะนี้
<laughs> ลูกนี้ซัดเข้าไปโอ้โห
โอ้แม
บอลข้าม่คานออกไปนิดเดียวนะครับสำหรับเจ้าหนุ่มฉัตรชัยนาควิจิตรนะครับ
ใกล้เคียงครับจังหวะนี้
ยังใกล้เคียงนะครับโอ้โห เสียดายจริงๆนะครับสำหรับลูกเมื่อสักครู่นะครับฟานซิสนะครับอานนท์ถึงขั้นเซ็งเลยนะครับ บอล อยู่ที่กฤษดาอุนินตากฤษดาเลาะซ้ายมาโอ้โห โจกรกฎโชติวัฒนะมงออกไปได้นะครับลูกนี้ รับหน้าที่เป็นลูกนิ่งทั้งหมดเลยนะครับ วชรกรไกรถิ่นเปิดยาวขึ้นมา ลูกนี้ยังไงโอ้โห้
โอ แม่
บอลออกไปแล้วนะครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับ อ๋อยังเป็นลูกเตะมุมอยู่นะครับ วชรกรไกรถิ่น
ก็ถือว่าเกมก็ยังไม่ไม่ขาดนะตรงนี้สามารถเป็น
ไม่ขาดนะครับ เกมออกได้ทั้งสามหน้าลูกนี้ยังไงครับ
แต่ฝั่งไหน
ผู้ตัดสินยังไงครับ อ๋อเป็นจังหวะฟาวไปก่อนแล้วนะครับลูกพะเยา เอฟ ซี นะครับจังหวะโถมมาของโจเซฟโอซี่นะครับหมายเลขสิบของพะเยา เอฟ ซี นะครับ เขาแซะออกมาให้อดุล อดุลเปิดเงยหน้ามองเพื่อนนะครับเปิดยาวขึ้นมา ให้กับกฤษดาอุนินตาครับกฤษดาลูกนี้ไม่ฟาวนะครับ
โอ้จังหวะลูกนี้ครับมาดู
อ้าวยังไงครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการเข้าสกัดนะครับสำหรับกรกฎโชติวัฒนะนะครับโอ้โหลูกนี้ถ้าไม่สกัดนะครับกฤษดาอุ่นอินตาสามารถลากเข้าไปเลยนะครับ
โอ้ กลับมาดูจังหวะนี้ครับจังหวะตั้งเตะ
เข้าไปยิง ดูลูก
หน้ากรอบเขตประตูของทางพะเยา เอฟ ซี
มาชมลูกนี้นะครับมียืนคู่กันระหว่างกฤษดาอุ่นอินตากับวชรกรไกรถิ่นนะครับ มาดูกันทั้งสองทีสองคนนี้นะครับใครจะเป็นคนยิงนะครับ โดยมีเหยาคิดเตียนนะครับจะยืนแทรกอยู่ อ๋อยุทธิชัยนะครับยุทธิชัย หลอกนะครับกิจ ลูกนี้ยังไงโอ้ติดบล็อก
โอ้ติดกำแพงครับลูกนี้
แต่ยุทธิชัยนะครับเหลี่ยมไกลซัดจังหวะที่สองออกไปนะครับแล้วบอลไปโดนเจ้าเชษนะครับถึงขั้นจุกเลยนะครับ ลงไป แต่ลูกนี้ยังมาอยู่ที่กับพิเชษโอ้โหผู้ตัดสินให้กันได้ ไม่ฟาวนะครับลูกนี้ แต่จังหวะนี้นะครับฟานซิสนะครับ จังหวะที่สองนะไปทำฟาวของวัชรกรนะครับอ้าวลูกนี้ยังมีอะไรไหมครับ หมายเลขเจ็ดนะครับฟานซิสกับ ประเวศหอเจริญนะครับมีตุกติกกันนิดหน่อยนะครับแต่เกมไม่น่ามีอะไรนะครับ เพราะว่าผู้ตัดสินให้เสียงนกหวีดไปแล้วนะครับใช่ครับ เพราะว่าการยิงประตูอุ่นเครื่องไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ วัชรกรเปิดเข้าไปลูกนี้ยิงโอ้โห้
ลูกนี้โอ แม่
โชคดีไปครับของกฤษดาโนนชัยครับ
เป็นจังหวะที่ถือว่า
ลูกนี้นึกว่าลูกเข้าไปอยู่ในก้นตาข่ายแล้วนะครับเป็นการจังหวะสนามมันลื่นแล้วบอลมันกระเด้งจากพื้นนะครับลูกนี้รับยากนะครับสำหรับเป็นผู้รักษาประตูลูกนี้ แต่ยังโชคดีของเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่อีกครั้งที่ลูกไม่ตรงกรอบนะครับเป็นลุ้นในโควต้าแชมเปี้ยนลีกไปเพราะว่าอันดับสอง สาม สี่สะดุดทำให้พะเยายังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับในการขึ้นไปเล่น แชมเปี้ยนลีกอยู่ โอ้โหลูกนี้นะครับ <laughs> โจเซฟนะครับ ฟาวล์เข้าพิเชษฐ์หากองแก้วนะครับ
ไม่เห็นด้วยกับทางผู้ตัดสินนะครับตรงนี้
ใช่ครับลูกนี้ไม่ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ก็น้ำใจนักกีฬาครับไปขอโทษขอโพยสำหรับพิเชษฐ์หากองแก้วนะครับ โดนในจังหวะมงครับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะว่าต่างคนต่างมองบอลมากกว่า นะ พิเชษฐ์หากองแก้วเปลี่ยนไปทางซ้ายให้กับ ฟานซิสฟานซิสดูครับเพื่อน
ฟรานซิสดูครับลูกจังหวะนี้จะยังไง
ยังไงยังไม่เปลี่ยนไปทางขวาโอ้โหเสียของครับลูกนี้ ไปติดโจเซฟโอซี่นะครับเปิดเกมเร็วแล้วนะครับโจเซฟเลื่อยมาทางซ้าย มาจ่ายให้กับกฤษดาอุนินตาไหลให้กับวัชรกรไกรถิ่นยิงลูกนี้โอ้
โอ้แม่
โห โอ้โหจังหวะเสียของอ่าฟานซิสเลยนะครับลูกนี้ไม่มีเพื่อนนะครับคืนมาให้กับเจนวิทย์สุวรรณ เจนวิทย์เปิดมาให้กับอานนท์มาอยู่ที่ชัดชัยอาจารย์นาควิจิตรบอลยังติดเท้าอยู่นะครับโอ้โหกุกกิกกุกกิกอยู่ พะเยาตัดเกมออกไปได้นะครับ
ดูครับจะสวนกลับได้ไหมพะเยา
มาที่เบนจามินเบนจามินมาแล้วความสดไหลให้มาให้กับกฤษดา
โอ้เปิดเลย
แต่ติดกรกฎนะครับลูกนี้ตัดบอลไว้สวย บอลยังอยู่ที่กรกฎอีกครั้ง วนหาเพื่อนนะครับ ไม่มีเพื่อนมาช่วยนะโดนบีบสองหนึ่งนะครับ ลูกนี้บอลเสียบอลให้กฤษดาอินตาเปิดเข้ากลางให้กับวัชรกรวัชรกรลูกนี้ยังไงเปิดเข้ากลางมาอดุลโอ้โห
โอ้
อดุลนามวงนะครับยิงออกไปเลยนะครับลูกนี้ไม่มีลุ้นเลยนะครับมาอยู่ที่ ตัดได้ครับ เจนวิทย์ เจนวิทย์ตัดได้ผู้ตัดสินให้การได้เปรียบไปแล้วบอลเติมทางฝั่งขวา เปิดยาวเข้ากลางให้กับตูเล่อุสมาน
<laughs> มา
ลูกนี้ยังไง ล็อกเข้าขวาแล้วยิงโอ้
โอ้แม่
ติดพยุงศักดิ์พนรัตน์นะครับเจนวิทย์ทำอะไรไม่ได้ครับเปิดยาวไป โอ้โหลูกนี้จังหวะปะทะนะครับผู้ตัดสินเห็นแล้ว ยุทธิชัยเหลี่ยมไกลนะครับ ไปจังหวะทำฟาวล์นะครับ
เกมจะสนุกก็ต้องนี่แหละฮะผู้ชมเยอะๆทางผู้เล่นก็มีกำลังใจ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างแล้วผู้ชมเชียงใหม่นะครับมารยาท ชัยหน้าวิจิตร เตะเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้โอ้ย
เอ้า
โอ้ยโอ้ยชนเสาครับฟาซิส
ไม่
ไม่ได้ครับ โมโหตัวเองอีกครั้งแล้วครับสำหรับไม่ได้จริงๆครับ
เกิดอะไรขึ้นครับลูกนี้
โอ้โหแกไปทำอะไรไว้หรือเปล่าครับฟรานซิสนี่ ได้ไหมพิเชษเปิดยาวเข้ามาโอ้โห เสาแรกมาลูกอยู่ที่สิทธิพงศ์
เออ
สิทธิพงศ์ลาพึกษ์บอลยังเก็บได้กฤษดาไหลไปให้กับวัชรกรไกรทิน เปลี่ยนมาให้กับกฤษดาอุนินตา กฤษดาโดนสกัดโดย บอลอยู่ที่เจนวิทย์บุญสุวรรณให้กับ อานนท์บุภามาอยู่ที่อุสมานตูเล่อุสมานโอ้โหหลอกลูกนี้เหนือชั้นเลยครับ ลูกนี้บอลยังอยู่อานนท์มาอยู่ที่อุสมานตูเล่ ตูเล่เปิดเข้ากลางโอ้โหไม่มีอะไรครับ อานนท์บุภาล็อกเข้ามาซ้าย ปานซิดเปลี่ยนไปทางขวาให้กับ พิเชษฐ์หากองแก้วโอ้โห
ลูกนี้
จังหวะลูกนี้ถึงขั้นเป็นประตูได้นะครับแต่โชคดียังมีพยุงศักดิ์พันนารัตน์นะครับคอยสกัดออกไปได้อยู่นะครับเจมิตรบุญสุวรรณ ยกบอลขึ้นมาให้กับอานนท์บุภา ปานซิดปานซิดจ่ายให้กับอานนท์ ลูกนี้ยังไงครับเห็นตูเล่อุสมานเติมขึ้นมาตูเล่เลี้ยงจี้แล้วทำจริงหนึ่งสองลูกนี้ยังไงครับสวยโอ้
โอ้จังหวะลูกนี้สวยครับ
ลูกนี้ผู้ตัดสิน ไม่ให้นะครับ โอ้โห
อุสมานว่าไงครับ
ยังไงครับวิ่งไปขอความชี้แจงเลยนะครับสำหรับตูเล่อุสมาน
ไปถามผู้ตัดสินนะครับว่า
ยังไงครับลูกนี้โอ้โห แต่ผู้ตัดสินเห็นว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เสียบที่บอลนะครับถึงขั้นเตรียมผ้าเช็ดบอลไว้เลยอดุลนามวงทุ่มไปแล้ววิ่งไปทุ่มไป อาจจะให้เหยานะครับลูกนี้ ยังอยู่ที่เหยาคิดเตียนอยู่ เหยาล็อกเปิดเข้ามาได้แล้วยังไงโอ้โห
โอ้โหแม่
โอ้โหสิ
ลูกนี้
เสียดายนะครับของพะเยา เอฟ ซี นะครับ เชียงใหม่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเติมเกมมากนะครับเพราะว่ามีตุนไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ดูจากกรอบเขตโทษมีชัดชัยโอ้ยลูกนี้โอ้โห เกือบไปนะครับ แล้วผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ด้วยยังบอลยังอยู่ที่เจ้าปิ้นลูกนัดอีกครับ ลูกนัดผู้บันทึกทันไหมยังทันอยู่โอ้โหปัดออกมาได้อยู่ บอลอ๋อแต่ผู้ตัดสินเห็นว่าออกข้างไปแล้วนะครับออกหลังไปแล้ว ของพะเยาเปิดเร็วมาเลยนะครับ บอลอยู่ที่ยุทธไกร ยุทธไกรยังครองบอลไว้อยู่แล้วส่องเลยนะครับลูกนี้ครับสำหรับพิเชษหากองแก้วนะครับ บอลยังอยู่ที่พะเยา เอฟ ซี ครั้ง มาที่วัชรกรไกรทินวัชรกรส่องเลยครับลูกนี้โอ้โห พยายามหาจังหวะโอกาสยิงเลยนะครับ ยิงจาก
สว่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของทางพะเยา เอฟ ซี หรือเปล่าครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้
น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับของพะเยา เอฟ ซี ในจังหวะนี้ อยู่นี้กฤษดา แล้ววรกิจปานอยู่นะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลานะครับ ทำให้เชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านชนะพะเยา เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจาก
ก็
หมายเลขเก้าฉัตรชัยนาควิจิตรนะครับ
เก็บสามแต้มตามที่ต้องการได้ครับสำหรับเชียงใหม่ เอฟ ซี ในวันนี้
ครับถ้า ถ้าอยากให้ Livebox ไปทำการถ่ายทอดสดนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Facebook ของ Livebox นะครับ แล้วเข้าไปให้กำลังใจกับพวกทีมงานหรือว่าพวกพี่ๆเขานะครับ แล้วพวกท่านจะไม่น่าพลาดนะครับสำหรับเกมการแข่งขันในวันนั้นนะครับ
สำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง ท่านพ่อเลี้ยงอีทนะครับดอนพันธ์ดรอุดรพันธ์จันทรวิโรจน์สำหรับการ อนุเคราะห์ให้มาทำการถ่ายทอดสดณสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีแห่งนี้นะครับ
ครับสำหรับการเกมบรรยายในวันนี้นะครับ มีผมกิติชัยนพตากูลนะครับ อยู่
และผมชนกทัพวงศ์
ครับขอขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ